สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับ วันนี้มีของมารีวิวนี่ นะ เป็นของยี่ห้อ usams นะครับ เป็นสาย ที่ใช้สำหรับชาร์จแบบ สาม หัวนะครับ ก็คือปลายด้านหนึ่งเป็น Type C นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นแบบ สาม เส้น เป็น Micro ยู เอส บี นะครับ เป็น Type C แล้วเป็น Lightning นะ โดยตัวนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยรองรับกำลังวัตต์สูงสุด หนึ่งร้อย วัตต์ นะครับ หนึ่งร้อย วัตต์ หนึ่งร้อย วัตต์ที่ว่านี้คือจ่ายที่หัว Type C นะครับ ถ้าเป็นตัวหัวที่เป็นตัว Micro ยู เอส บี มันจะไม่ได้จ่ายถึงขนาดนั้น Micro ยู เอส บี รู้สึกมันจะ สิบแปด วัตต์นะครับ Lightning ยี่สิบ วัตต์ แล้วก็ Type C คือ หนึ่งร้อย วัตต์ ตัวนี้ที่ผมซื้อมาเพราะว่ามันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันบอกเรื่องของมิเตอร์มาครับ เพื่อจะบอกว่ามันจ่ายกระแสของตัววัตต์อยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับ ตัวนี้ผมได้มาอยู่ สามร้อย นิดๆนะครับ เช็คได้ว่าของแท้ไม่แท้ไปขูดขูดโค้ดเอาไปเช็คกันนะครับ ประมาณนี้ ก็เนี่ยผมก็ขูดเนี่ย ซื้อมา เอาไปเช็คได้นะครับ เพราะว่า ของปลอมมันมีนะ ถามว่าทำไมจะต้องมานั่งรู้เรื่องจำนวนวัตต์เหรอ มันเป็นลูกเล่นครับเดี๋ยวนี้เอาจริงๆ ก่อนหน้านี้เพื่อนๆตามนะ น่าจะเคยเห็นที่ผมเคยรีวิวอีกยี่ห้อหนึ่งไว้เป็นสายลักษณะแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่า ปลายด้านของตรงนี้มันจะมีเปลี่ยนหัวได้นะครับ เป็น ยู เอส บี Type A นะครับ แล้วก็เป็น Type C เพื่อถอดมาเป็น Type C นั่นแต่ตัวนี้ไม่มีตัวนี้เป็น Type C อย่างเดียวนะครับ
ถ้าสนใจอยากจะซื้อสินค้าตามที่ผมรีวิวนั้นซื้อยังไงนะครับ กดไปที่หัวข้อคำบรรยายตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ สังเกตดูนะว่าผมมีการใส่ไว้ให้แล้วว่าสั่งซื้อได้ที่ไหนนะครับ ก็คือสั่งซื้อได้ที่นี่กดตามลิงก์ได้เลย กดตามลิงก์เรียบร้อยนะครับ มันจะไปเปิดเบราว์เซอร์ให้นะครับ ซึ่งในกรณีนี้ผมก็มีการลิงก์ไว้ที่ Shopee นะครับ บางทีอาจจะเป็นของ Lazada จากนั้นเพื่อนๆก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ
ผมได้มา สามร้อย ต้นๆนะ ในกล่องไม่มีอะไรเลยมีแค่นี้ เนี่ย usam ก็เป็นยี่ห้อ ดังอีกเจ้าหนึ่งเหมือนกันนะครับ นี่ให้ดู งานสวยนะ เป็นสายถักนะครับ คราวที่แล้วที่ซื้อมาเนี่ยก็สายถักเหมือนกัน ปัจจุบันผมก็ยังใช้อยู่นะ บอกก่อนนะ ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ใช้นะ ผมยังใช้อยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ที่ซื้อเพราะว่า ก็เอามาใช้เพิ่มนะครับ แล้วโรคจิตด้วยอยากจะได้แบบ วัตต์มิเตอร์ <laughs> เพราะว่างานผมบางทีมันใช้ไง มันทำให้ผมรู้ว่ามันมันจ่ายวัตต์อยู่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ ผมก็เลยซื้อมาใช้ประมาณนั้น แทนที่จะต้องมานั่งวัดกับพวกมิเตอร์วัดไฟก็ไม่ต้องเอาตัวนี้มันอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างแต่ว่าก็ถือว่ายอมรับได้นะครับ ก็ก็ถือว่าโอเคนะประมาณนี้ ก็ตัวนี้เขาก็สกรีนมาให้เห็นไหมนี่สกรีนมา ร้อยวัตต์สิบแปดวัตต์ ตัวนี้มัน ผมไม่ได้ใส่แว่นดูไปมองไม่เห็นยี่สิบเจ็ดวัตต์มั้งถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยมองไม่เห็นทำเป็นสีทองมาด้วยเห็นไหม เอองานสวยนะจริงๆเออ ก็ เดี๋ยวไปลองต่อใช้งานกันดูว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวจะได้เห็นครับว่าไอ้วัตต์มิเตอร์ตรงนี้มันโชว์ยังไง ตอนนี้แสงสว่างมันเยอะนะ เดี๋ยวไปถ่ายที่ร่มดีกว่าแล้วค่อยว่ากันนะครับ เป็นไงเป็นไงดูไปแล้ว ผมว่า มีติดไว้ก็ดีนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราต้องใช้อุปกรณ์ชาร์จอะไรบ้างนะครับ หรือบางคนอาจจะซื้อสายแบบเป็น Lightning อะไรเงี้ย แล้วก็อยากจะชาร์จ อ่า iPad บ้างที่เป็น Type C เพราะตอนนี้ iPhone สิบห้า Type C ก็ไม่มา ซื้อแบบนี้ทีเดียวจบได้สายยาวๆนี่ประมาณเมตร เมตร เมตรยี่สิบเนี่ยประมาณเนี้ยเมตรยี่สิบเมตรยี่สิบไหมเออเมตรยี่สิบนะครับ ก็ได้ทั้ง Lightning ได้ทั้ง ยู เอส บี Type C ไปด้วยไปใช้งานพร้อมกัน ผมว่าอันนี้ work ดี เพื่อนคนไหนสนใจผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ว่าซื้อจากตรงไหนนะ ราคาก็ไม่ได้แพงหรอกนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้สำหรับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับ นี่ usams ก็ประมาณนี้วันนี้ไปแล้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ